บาทนะคะ ทางร้านมีอก 50ไหมถ้าชุดที่ดาใส่อะมันอกหน้าผ้า 54 ค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆนะ ใส่ได้สวยอะคือไม่เกิน 48 อันนี้พูดจากหัวใจเลยค่ะลูกค้า นะคะแล้วก็รหัส 69 ใส่กลมค่ะลูกค้าสวยทั้ง 3 สีเลย 69 กลม 69 ดำและ 69 ตาลนะคะเนาะรหัส 69 นะคะ ตอนนี้เหลือกี่ออแล้วคะลูกค้านะคะ รหัส 69 แล้วตามด้วยสีใดเลย โอเคค่ะ ชุดที่กาใส่ 350 ค่ะ ชุดเซ็ตผ้าสปันนะ มีใครรับ 69 เพิ่มไหมดำเหลือ 1 นะคะ กลมเหลือ 3 ตาเหลือ 2 ค่ะ 350 โอเคค่ะ ลูกค้านะคะ เหลือเท่านี้นะอาทีนี้ต่อไปเซ็ตกระโปรง ลูกค้าใน TikTok ถามว่าสั่งทางไหนใช่ไหมคะ โอเคมาที่รักในตอตอเนาะลูกค้าใน TikTok ของน้องดาตอนนี้เราดูกันอยู่ที่ TikTok ช่องที่น้องดาไลฟ์สดคือชื่อช่องว่าดาดาวดาถูกต้องไหมคะ ที่รักเข้าไปที่หน้าช่องของดานะคะ มันจะมีที่หน้าช่องมันจะมีคำว่าส่งข้อความ